บ้านไม้ใต้ถุนสูงที่ดูเก่าและทรุดโทรมตามกาลเวลา ตั้งอยู่ปลายหมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่ง ท่ามกลางไร่นาและเสียงนกร้องในยามเช้า แม่แช่ม หญิงชราวัยเจ็ดสิบปี นั่งเหม่อมองทางลูกรังหน้าบ้าน ที่มีเพียงฝุ่นที่คลุ้งจากรถที่ผ่านไปผ่านมา ไม่มีรถยนต์ของลูกสาวที่เคยแวะมานานหลายเดือนแล้ว วันนี้วันศุกร์ เมื่อก่อนลินกับแววต้องกลับมาหาแม่ทุกวันศุกร์ แม่แช่มบ่นกับตัวเองเบาๆ มือก็ลูบชายผ้าถุงเก่าไปพลางๆ นาฬิกาบนฝาผนังเดินช้าๆ เหมือนเวลาไม่ยอมเคลื่อนผ่านไป ต้นไม้รอบบ้านเหี่ยวเฉา เพราะไม่มีใครช่วยรดน้ำ ในวันที่แม่แช่มปวดขา เดินลงบันไดไม่สะดวก แม่คะ ช่วงนี้งานหนูยุ่งมาก เดี๋ยวว่างหนูจะกลับไปนะจ๊ะ เสียงแววดังในโทรศัพท์ เมื่อเดือนก่อนยังชัดเจนในความทรงจำ รินต้องพาลูกไปแข่งกีฬา เดี๋ยวไว้เสร็จจะพาไปหาแม่นะจ๊ะ แต่จนแล้วจนรอด แม่แช่มก็ยังไม่ได้เจอหน้าลูกสาวทั้งสองเลย หญิงชราลุกช้าๆ ไปที่ลิ้นชัก หยิบสมุดบันทึกเก่า เปิดดูหน้าที่เคยจดวันเกิดลูก วันรับปริญญา วันแต่งงาน ทุกวันสำคัญของลูกยังอยู่ครบ แต่วันที่ลูกมาหาแม่นั้นหายไป จะมีใครคิดถึงแม่ไหมเนาะ แม่แช่มบ่นพึมพำขณะตักข้าวกินคนเดียว เสียงจานกระทบโต๊ะไม้ดังแผ่วๆ ความเงียบกลืนทุกอย่างไป เหมือนบ้านทั้งหลังตกอยู่ในโลกที่ไม่มีใครมองเห็น บ่ายวันนั้น ลมพัดเอาใบไม้ปลิวมาตกที่หน้าบ้าน แม่แช่มเดินออกมานั่งตรงเก้าอี้ไม้เก่า มองถนนหน้าบ้านด้วยสายตาแห่งความหวัง เผื่อจะเห็นรถใครสักคนแล่นเข้ามา แต่แล้วก็เหมือนวันก่อนๆ ไม่มีใครมา ไม่มีเสียงเรียกแม่ ไม่มีรองเท้าลูกเดินเข้าบ้าน เหลือเพียงหญิงชรากับบ้านหลังเก่า และความเงียบที่ทิ่มแทงหัวใจทุกวันทุกคืน เสียงลมหายใจเบาๆ ดังสม่ำเสมอจากร่างกายอ่อนแรงของแม่แช่ม ที่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย ในโรงพยาบาลประจำอำเภอ กลิ่นยาและเสียงอุปกรณ์การแพทย์ที่ดังเป็นระยะ กลายเป็นบรรยากาศประจำวันของหญิงชราที่ไม่มีแม้เงาลูกสาวมาเยี่ยม ร่างกายเริ่มทรุดหลังจากล้มในห้องน้ำเมื่อสามวันก่อน โชคดีที่ลุงแก้วเพื่อนข้างบ้านที่มาหาไข่ไก่เห็นเข้าแล้วก็รีบพาไปส่งที่โรงพยาบาล แม่แช่ม อยู่คนเดียวแบบนี้ มันลำบากนะ พวกรินกับแวว มันหายหัวไปไหนหมด ลุงแก้วบ่น ขณะเซ็นเอกสารรับตัวผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาล แม่แช่มเพียงยิ้มบางๆ ไม่ตอบคำถาม เพราะรู้ว่าถึงพูดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ลูกทั้งสองต่างมีชีวิตเป็นของตัวเอง ห้องผู้ป่วยรวม มีผู้สูงอายุอีกหลายเตียง บางคนมีลูกหลานมานั่งเฝ้าไม่ห่าง คอยเช็ดตัว ป้อนข้าว ปรับพัดลมให้ บางครั้งก็มีเสียงหัวเราะ เสียงพูดคุยของครอบครัว ดังมากระทบใจแม่แช่ม ที่นอนนิ่งเพียงลำพัง เตียงข้างๆ เป็นป้าน้อยที่เพิ่งผ่าตัดหัวเข่า ลูกชายกับลูกสาวผลัดกันมาเฝ้าไม่เคยขาด แม่จ๋า แม่จะกินข้าวต้มไหม เดี๋ยวหนูจะไปซื้อมาให้ เสียงลูกสาวของป้าน้อย พูดอย่างอ่อนโยน แม่แช่มหันไปมองเงียบๆ ก่อนจะหลับตาแน่น คล้ายจะกั้นน้ำตาไว้ สามวันผ่านไป ไม่มีแม้สายโทรศัพท์จากริน หรือแวว ไม่มีการสอบถามจากโรงพยาบาล ว่ามีญาติจะมาเยี่ยมหรือไม่ แม้พยาบาลจะพยายามติดต่อ แต่เบอร์ที่ให้ไว้ก็ไม่มีใครรับสาย ยายคะ พักผ่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูจะให้ผู้ช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พรุ่งนี้นะคะ พยาบาลสาวคนหนึ่งพูดเบาๆ ขณะเช็ดตัวให้แม่แช่ม ขอบใจนะลูก หนูใจดีจังเลย แม่แช่มพูดพลางน้ำตาซึม เย็นวันหนึ่ง ป้าน้อยลุกขึ้นมานั่งได้แล้ว ขณะลูกสาวกำลังป้อนน้ำเต้าหู้ แม่แช่มก็พยายามลุกขึ้นเองด้วยความอาย ยายจ๊ะ ยายกินน้ำเต้าหู้ไหมจ๊ะ แม่แช่มยิ้มอ่อน ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูก ยายกินข้าวต้มแล้ว แม่แช่มยิ้มอ่อน ไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะยาย แม่หนูบอกว่าถ้ามีผู้ป่วยข้างๆ ที่ไม่มีคนดูแลให้แบ่งปันด้วย ลูกสาวของป้าน้อยว่าแล้วก็แบ่งน้ำเต้าหู้ครึ่งแก้วให้ หญิงชราไหว้ยิ้มพลางรับไว้ด้วยความซาบซึ้ง คืนนั้นแม่แช่มนอนพลิกตัวหันหน้าออกไปทางหน้าต่าง มองไฟข้างถนนของโรงพยาบาลที่ส่องสลัวเข้ามาในห้อง สีหน้าของเธอเศร้าหมอง สะท้อนความว่างเปล่าในใจที่รอใครบางคนมานานเกินไป แม่รอพวกแกอยู่นะริน แวว เสียงกระซิบแผ่วเบานั้นลอยไปในความมืด ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครตอบกลับมาเลย หลังนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลครบสี่วันแล้ว แม่แช่มก็ได้กลับบ้านตามคำสั่งแพทย์ ไม่มีใครมาเฝ้า ไม่มีใครมารับ แม้พยาบาลจะช่วยโทรหาลูกสาวให้หลายครั้ง แต่ปลายสายก็มักเงียบ หรือปิดเครื่องไว้เสมอ แม่แช่มเก็บของลงถุงผ้าเก่าๆ ด้วยมือตัวเองอย่างเชื่องช้า หันไปไหว้ขอบคุณพยาบาล และป้าน้อยที่นอนเตียงข้างๆ ก่อนจะค่อยๆเดินไปยังป้ายรถสองแถวที่หน้าโรงพยาบาลเพียงลำพัง แดดยามบ่ายส่องแรงจนแสบตา หญิงชรายกมือบังแสง ขณะยืนรอรถโดยสาร รอไม่นานนัก รถสองแถวเก่าคันสีฟ้าก็แล่นมาจอด พร้อมเสียงเบรกเอียด จะไปไหนยาย คนขับวัยกลางคนถาม ไปทางวัดโนนจ้า ลงปากซอยหมู่บ้าน แม่แช่มตอบพลางขึ้นรถสองแถวอย่างยากลำบาก ระหว่างทาง รถวิ่งผ่านตลาด วิ่งผ่านหน้าบ้านหลังใหญ่ของลูกสาวเพื่อนเก่าๆ ที่มีเสียงหัวเราะดังลอดออกมา แม่แช่มเหลือบตามองแวบหนึ่ง ก่อนก้มหน้าแน่นิ่ง เมื่อก่อนแม่ก็เคยมีเสียงลูกแบบนี้อยู่ในบ้านเหมือนกัน เธอพึมพำในใจ เมื่อเลี้ยวรถเข้าสู่ถนนลูกรังใกล้หมู่บ้าน คนขับก็หันมาบอกว่า ถึงปากซอยแล้วนะยาย เดินไหวไหม บ้านอยู่ลึกไหมล่ะ ไหวอยู่จ้า ขอบใจมากๆนะ แม่แช่มยิ้มอ่อนขณะจ่ายเงินค่ารถ เธอเดินช้าๆ ผ่านพงหญ้าที่เริ่มขึ้นรกข้างทาง มือข้างหนึ่งถือถุง อีกข้างใช้ไม้เท้าที่ทำจากไม้ไผ่ค้ำไว้ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ไม่มีเสียงบ่นหลุดจากปาก เมื่อถึงบ้าน แม่แช่มก็ยืนมองบ้านของตนเองอยู่นาน สายตาไล่ไปตามหน้าต่าง ฝาผนังไม้ และรั้วไม้ไผ่ที่หักไปเยอะแล้ว มันคือบ้านหลังเดียวที่รอเธอกลับมาเสมอ แม้ลูกจะไม่เคยกลับมาก็ตาม เธอเปิดประตูเข้าบ้าน กลิ่นอับเก่าตีเข้าจมูก ฝุ่นเกาะเต็มโต๊ะ เก้าอี้ และชั้นวางของ หญิงชราไม่บ่นสักคำ เพียงวางถุงลง ก่อนหยิบผ้าขี้ริ้วออกมาเช็ดโต๊ะอย่างเบาแรง ค่ำวันนั้น แม่แช่มเข้าครัวทำข้าวต้มกินคนเดียว เสียงแมวจรจัดร้องอยู่ข้างล่างบ้านเป็นเพื่อนคู่ใจ กินด้วยกันไหมลูกเอ้ย แม่แช่มวางข้าวต้มถ้วยเล็กลงบนพื้นใต้ถุนบ้านก่อนนั่งลงเงียบๆ ไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีเสียงเรียกแม่ ไม่มีเสียงฝีเท้าเดินขึ้นบันได มีเพียงเสียงของลมหายใจแผ่วๆ ของหญิงชรา ผู้รอการกลับมาของคนที่เธอรักที่สุดในชีวิต คืนแรกหลังออกจากโรงพยาบาล เงียบยิ่งกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ยามเช้าของวันใหม่เริ่มต้นขึ้น พร้อมเสียงไก่ขันจากบ้านข้างเคียง แต่บ้านของแม่แช่มยังคงเงียบสงัด ร่างหญิงชรานั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน ตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่โผล่ขึ้นพ้นฟ้า มือเหี่ยวย่น รูปภาพถ่ายเก่าๆ ที่ถือไว้แนบอก เป็นรูปของเธอกับลินและแวว ในวันที่ทั้งคู่ยังเรียนมัธยม สมัยนั้น แค่แม่หกล้ม พวกเอ็งก็วิ่งมาดูทั้งน้ำตา แต่เดี๋ยวนี้ แม่เข้าโรงพยาบาล ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เสียงโทรมา แม่แช่มพูดเบาๆกับรูปถ่าย พลางเช็ดขอบกรอบรูปที่มีฝุ่นจับหนา วันนั้นเป็นวันพระใหญ่ เสียงระฆังจากวัดดังแว่วมาตามลม ชาวบ้านต่างเตรียมสำรับไปทำบุญกันคึกคัก ขณะเดียวกันแม่แช่มก็นั่งแยกถั่วต้มเพื่อจะห่อใส่ตะกร้าไปถวายพระ แม่แช่ม ไปวัดด้วยกันไหม ป้านิ่มเพื่อนบ้านวัยเดียวกันเดินเข้ามาถาม ไปจ้ะไป ไปด้วยกันก็ดี จะได้มีเพื่อนเดิน ทั้งสองเดินช้าๆไปตามทางถนนลูกรัง แม่แช่มหอบตะกร้าใส่ข้าวต้มมัดกับกล้วยน้ำว้า แวะไหว้พระ แล้วก็นั่งรวมกับกลุ่มคนชราใต้ต้นโพข้างวัด ใบหน้าของเธอยิ้มอ่อน แต่ตาแดงนิดๆ เมื่อได้ยินบทสนทนาของคนอื่น ลูกฉันพาไปเที่ยวตลาดอาทิตย์ก่อน ซื้อผ้าถุงให้ตั้งสามผืน ป้าเมียนพูดพลางหัวเราะ ลูกฉันลางานมาเฝ้าตอนฉันเป็นไข้ด้วยละ ป้าแต้มพูดตาม แม่แช่มนั่งเงียบไม่พูดอะไร เพียงหันหน้าไปทางลม เหมือนกลบเสียงในใจ ขากลับจากวัด ขณะเดินผ่านร้านค้าในหมู่บ้าน เธอเห็นป้ายประกาศ ข้าราชการหญิงดีเด่น อ้าว แววเหรอ เธอพึมพำเมื่อเห็นชื่อในป้าย แววเป็นข้าราชการในอำเภอ หัวใจแม่สั่นไหวเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะแปลกใจ แต่เพราะความรู้สึกว่าลูกสาวตัวเองโตขนาดนี้ มีชีวิตที่ห่างไกลจนไม่รู้ข่าวเลย ถ้าแม่ไม่เดินผ่านตรงนี้ ก็คงไม่มีวันรู้ แม้แต่ข่าวของลูก เย็นวันนั้น แม่แช่มนั่งเขียนจดหมายด้วยลายมือสั่นๆ ลงบนกระดาษเก่าๆ ใส่ซองด้วยความหวังว่าจะส่งไปหาลูกทั้งสอง เพราะว่าเธอโทรไปแล้วไม่มีใครรับสาย แม่แช่มจึงตัดสินใจเขียนจดหมายแล้วส่งไปหาลูก แม่ไม่อยากได้อะไรหรอกลูก แค่อยากเห็นหน้าพวกเอ็ง สักเดือนละครั้งก็พอ แม่คิดถึง แม่คิดถึงพวกเอ็งมากเหลือเกิน แต่จดหมายนั้นก็ยังไม่ถูกส่งไป เธอเพียงไว้บนตู้ข้างเตียง นั่งมองมันเหมือนกับวางความหวังไว้เงียบๆ เช่นเดียวกับหัวใจของคนเป็นแม่ที่ยังรอ แม้จะไม่รู้ว่าปลายทางจะหายไปตลอดกาลหรือเปล่า หัวใจของแม่คือหัวใจที่รออย่างไม่มีเงื่อนไข และไม่มีวันหมดหวัง แม้จะต้องรอเพียงลำพังตลอดชีวิต เช้าวันหนึ่ง แม่แช่มกำลังนั่งสานตะกร้าอยู่ใต้ถุนบ้าน สายตาเหม่อมองผืนฟ้าสีหม่น ลมพัดเบาๆ เหมือนจะเตือนว่าอีกไม่นานฝนใหญ่จะมา ร่างกายเธอเริ่มอ่อนแรงลงทุกวัน แต่ใจยังยืนหยัดที่จะรอเสียงฝีเท้าของลูกทั้งสอง ขณะเดียวกันที่ตัวอำเภอ ริน ลูกสาวคนโตกำลังเผชิญกับมรสุมชีวิตในที่ทำงาน ถูกตั้งกรรมการสอบสวน ข้อหาเรื่องการปล่อยปละละเลยหน้าที่ จนเกิดความเสียหายแก่ประชาชน เสียงซุบซิบของเพื่อนร่วมงานดังตามหลังทุกย่างก้าวที่เธอเดินผ่าน เห็นบอกว่าถูกสั่งย้ายไปประจำอำเภอที่อื่นไม่ใช่หรอ ฉันก็ได้ยินมาแบบนั้น งานก็ทำไม่ได้เรื่อง ผัวก็ไปมีคนใหม่อีกต่างหาก รินนั่งก้มหน้า ฟังผู้บังคับบัญชาตำหนิ ท่ามกลางสายตาดูแคลนจากทุกคน ความมั่นใจที่เคยมีกลับหายไปอย่างสิ้นเชิง แวว น้องสาวคนเล็ก ก็ใช่ว่าจะดีไปกว่า ร่างของเธอกำลังก้มหน้ารับเอกสารคำสั่งให้ออกจากราชการในคดีทุจริต เบิกเงินผิดระเบียบ แม้จะอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจ แต่หลักฐานชี้ชัดเกินแก้ไข ทุกอย่างที่เคยมี มันหายไปหมดแล้ว แววพึมพำและน้ำตาคลอ ทั้งคู่ต้องย้ายออกจากบ้านหลังใหญ่ เพราะไม่มีเงินผ่อนต่อ บ้านถูกยึด รถก็ถูกขายเพื่อจ่ายหนี้สิน รินย้ายมาอยู่ห้องเช่าเล็กๆ ส่วนแววก็เล่ร่อนอยู่กับเพื่อนครั้งละไม่กี่วัน จนสุดท้ายไม่มีใครต้อนรับ คืนหนึ่ง รินกับแววบังเอิญเจอกันที่ศาลากลาง เมื่อไปติดต่อเรื่องเอกสาร พี่น้องที่เคยห่างเหินกลับต้องมานั่งน้ำตาตก ด้วยกันใต้ต้นไม้ริมถนน แวว ชีวิตพี่พังหมดเลย ไม่มีใครเอาแล้ว พี่ลินคิดว่าฉันดีหรอ ฉันไม่มีบ้าน ไม่มีงาน แม้แต่เงินจะซื้อข้าวยังต้องยืมเขา เราทำกรรมอะไรไว้นะ ถึงต้องตกต่ำกันขนาดนี้ ต่างคนต่างเงียบ แววถอนหายใจยาว ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงสั่น หรือว่านี่คือกรรมจากการที่เราทอดทิ้งแม่ คำพูดนั้นทำเอาลินสะอึก ภาพใบหน้าของแม่แช่มที่เคยนั่งรอหน้าบ้านแล่นเข้ามาในหัวทันที รอยยิ้มเหงาๆของแม่ เสียงที่เคยโทรมาหา แต่พวกเธอไม่เคยรับสาย ความจริงมันไล่ตามทันในวันที่ไม่มีใครเหลียวแล พี่ พี่ไม่กล้ากลับไปหาแม่หรอก พี่อาย ฉันก็เหมือนกัน แม่คงเสียใจมาก ที่พวกเราเป็นแบบนี้ น้ำตาทั้งสองรินไหลเงียบๆ ไม่รู้ว่าเพราะความเจ็บปวดในวันนี้ หรือเพราะรู้ตัวว่าหัวใจของแม่ที่พวกเธอเคยมองข้าม คือสิ่งเดียวที่แท้จริงในชีวิต แต่เมื่ออยากกลับไป แม่จะยังรออยู่ไหม หัวใจของแม่อาจช้ำจนเกินให้อภัยไปแล้วก็ได้ เวลาผ่านไปหลายเดือน ลินและแววยังคงใช้ชีวิตแล่นแค้นในอำเภอเล็กๆ โดยไร้จุดหมาย แววเริ่มป่วยจากการเครียด และร่างกายอ่อนแอ ส่วนลินรับจ้างล้างจานในร้านอาหารเล็กๆ แลกข้าววันต่อวัน ทั้งสองไม่กล้าแม้แต่จะกลับไปบ้านเกิด เพราะความอับอายและความรู้สึกผิดที่ทับถมอยู่ในใจ เย็นวันหนึ่ง แววนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองสายฝนที่ตกลงมาไม่หยุด น้ำตาก็เริ่มไหลพรั่งพรูโดยไม่รู้ตัว พี่ลิน แม่จะลำบากเหมือนเราไหม พี่ก็ไม่รู้ แต่พี่ก็ภาวนาให้แม่สบายดี ทั้งคู่เงียบไปชั่วครู่ ก่อนลินจะหยิบซองจดหมายใบหนึ่ง ขึ้นมาจากลิ้นชักเก่า มันคือจดหมายที่แม่แช่มเคยเขียนส่งมาให้เมื่อหลายเดือนก่อน แต่พวกเธอไม่เคยเปิดอ่านเลย ลินค่อยๆแกะซองจดหมายด้วยมือสั่นๆ เสียงกระดาษแผ่วเบา เหมือนหัวใจของแม่ที่เอ่ยผ่านถ้อยคำในจดหมาย แม่ไม่โกรธพวกเอ็งหรอกลูก แม่แค่คิดถึง บ้านหลังนี้ยังเปิดประตูรอพวกเอ็งเสมอ ถ้าแม้แต่วันหนึ่ง พวกเอ็งคิดอยากจะกลับมา ไม่ต้องเอาอะไรมา เอาแค่หัวใจลูกแม่กลับมาก็พอ จบเพียงเท่านั้น น้ำตาของรินกับแววก็ไหลอาบแก้ม พวกเธอมองหน้ากัน ก่อนจะตัดสินใจทันที แวว กลับบ้านกันเถอะ ถึงแม่จะไม่ให้อภัย อย่างน้อย เราก็ไปขอโทษแม่ดีกว่า ทั้งสองพี่น้องออกเดินทางเช้าวันรุ่งขึ้น ซื้อตั๋วรถสองแถวสายเก่า ขนของเพียงเล็กน้อย ติดตัวมาด้วย หัวใจหนักอึ้ง เต็มไปด้วยความหวัง เมื่อจอดรถที่หน้าปากซอยหมู่บ้าน ทั้งสองเดินเท้าฝ่าทางลูกรัง ผ่านทุ่งหญ้าที่เคยวิ่งเล่นในวัยเด็ก จนมาถึงหน้าบ้านไม้หลังเก่า ประตูปิดเงียบ ไม่มีเสียงหมาเห่า แม่ แม่จ๋า รินตะโกนเสียงลั่น ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงลมพัดหญ้าไหวไปมา ทั้งสองรีบผลักประตูเข้าบ้านไป ภายในเงียบงัน ฝุ่นจับหนา รูปถ่ายยังอยู่ที่เดิม แต่ไม่มีแม้เงาของแม่แช่ม จังหวะนั้น ป้านิ่ม เพื่อนบ้านเดินผ่านมา เห็นลินกับแวว ยืนอึ้งอยู่หน้าบ้าน ก็รีบเข้ามาทัก เอ็งกลับมากันจนได้นะ แม่ล่ะจ๊ะป้านิ่ม แม่อยู่ไหน แววถามด้วยน้ำตาไหล ป้านิ่มเงียบไปครู่ ก่อนจะพูดเบาๆ แม่ของพวกเอ็งเพิ่งเสียไปเดือนที่แล้ว ตอนนั้นไม่มีใครเฝ้า ไม่มีใครมาดูแล แกล้มหน้าบ้านแล้วไม่มีใครรู้ พอเพื่อนบ้านมาเห็น ก็สายไปแล้วลูกเอ้ย โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน รินทรุดลงกับพื้น ส่วนแววยืนตัวแข็ง น้ำตาไหลไม่ขาดสาย แม่จ๋า หนูกลับมาแล้ว แต่แม่ไม่อยู่แล้ว เสียงสะอื้นดังไปทั่วบ้าน ภาพวันเก่าๆ ผุดขึ้นมาในหัว แม่ที่นั่งรอหน้าบ้าน แม่ที่โทรหา แม่ที่เขียนจดหมายด้วยมือสั่น ทุกอย่างยังคงอยู่ ยกเว้นหัวใจของแม่ที่หยุดเต้นไปแล้ว วันรุ่งขึ้น ทั้งสองจุดธูปไหว้หน้ารูปแม่แช่มที่ตั้งอยู่มุมบ้าน พูดคำที่ไม่เคยพูดตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ แม่ หนูขอโทษ หนูรักแม่นะ แต่ไม่มีใครตอบ มีเพียงสายลมอ่อนๆ พัดผ่าน ราวกับแม่ยังคงให้อภัย แม้จะจากไปแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางทีความรัก เมื่อรู้คุณค่า มันก็สายเกินไป ที่จะย้อนกลับไปกอดอีกครั้ง